สวัสดีค่ะ วันนี้ 20 มกราคม 2569 นะคะ เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่พอได้ยินครั้งแรกแล้วต้องแบบขมวดคิ้วเลยค่ะ สวนดอกทิวลิปขนาดใหญ่ กลางนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยอง
ฟังแล้วไม่น่าจะอยู่ในประโยคเดียวกันได้เลยนะครับเนี่ย ระหว่างทุ่งทิวลิปกับมาบตาพุด
จริงไหมคะ ปกติภาพจำของเราคือดอกไม้เมืองหนาวต้องอยู่บนดอยที่ภาคเหนือ หรือไม่ก็ต้องบินไปต่างประเทศเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าแหล่งข้อมูลที่เราได้มาทั้งรีวิวจากนักท่องเที่ยวใน trip.com Lemon 8 ไปจนถึงข้อมูลเชิงลึกจากเว็บไซต์ของ PTTLNG และบทความข่าวต่างๆ กลับชี้ไปที่จุดเดียวกันเป๊ะๆ วันนี้เราเลยจะมาแกะรอยกันค่ะว่า Miracle of Nature หรือที่เรียกกันติดปากว่าสวนทิวลิประยองเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ มันไปตั้งอยู่ตรงนั้นได้ยังไง และเบื้องหลังความสวยงามที่เหมือนเป็นปาฏิหาริย์สมชื่อเนี่ย มันมีเคล็ดลับอะไรซ่อนอยู่
สิ่งที่น่าสนใจมากในเรื่องนี้นะครับ คือการจับคู่ที่มันขัดแย้งกันอย่างสุดขั้วนี่แหละ ระหว่างอุตสาหกรรมพลังงานหนักที่ดูแข็งกระด้าง กับธรรมชาติที่ละเอียดอ่อนอย่างดอกไม้ ซึ่งความขัดแย้งนี่แหละเป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มปักหมุดกันก่อนเลยว่า สถานที่นี้คือที่ไหนกันแน่ จากที่ดูในรีวิวต่างๆ เนี่ยเขามีหลายชื่อมากเลยนะคะ
ใช่ครับ ผมก็ได้ยินมาหลายชื่อ
ทั้งชื่อทางการอย่าง Flora Exhibition Hall หรืออาคารนิทรรศพรรณพฤกษา แล้วก็มีชื่อโครงการว่า Miracle of Natural
อืม
และชื่อที่คนเรียกกันง่ายๆ ก็คือ สวนทิวลิประยอง ทั้งหมดนี้คือที่เดียวกันค่ะ อยู่ในพื้นที่ของบริษัท PTT LNG ที่มาบตาพุด
ซึ่งรีวิวส่วนใหญ่พูดตรงกันหมดเลยว่า พอเดินผ่านประตูเข้าไปเท่านั้นแหละ เหมือนทะลุมิติไปอีกที่หนึ่งเลย
ใช่เลยค่ะ ทุกรีวิวพูดถึงเรื่องนี้ บอกว่าจากอากาศร้อนๆ ข้างนอก ก้าวเข้าไปในโดมปุ๊บ จะเจอกับอากาศเย็นสบายทันที
ประมาณเท่าไหร่ครับอุณหภูมิ
ประมาณ 15-17 องศาเซลเซียส เหมือนวาร์ปไปยุโรปเลย แล้วภาพที่เห็นตรงหน้าคือทุ่งดอกไม้เมืองหนาว โดยเฉพาะทิวลิปที่ข้อมูลบอกว่ามีมากกว่า 40,000 ดอก สารพัดสีเลยค่ะ ทั้งแดง ชมพู เหลือง ขาว ม่วง
โอ้โห
แล้วก็มีดอกไม้อื่นๆ อย่างไฮเดรนเจียกับลิลลี่ที่หมุนเวียนกันด้วย
การสร้างประสบการณ์ที่มันเหนือความคาดหมายแบบสุดๆ แบบนี้แหละครับ คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ที่นี่กลายเป็นกระแสไวรัลอย่างรวดเร็ว คือการได้เจอบรรยากาศหนาวเย็นกับทุ่งดอกไม้ในจังหวัดที่ภาพจำคือทะเลกับโรงงานอุตสาหกรรม มันสร้างความประทับใจที่รุนแรงมาก
แน่นอนค่ะ แล้วกิจกรรมยอดฮิตก็หนีไม่พ้นการถ่ายรูป ซึ่งทุกคนก็บอกว่าเขาจัดสวนได้สวยมาก ทุกมุมคือเป๊ะหมด แล้วจุดที่พีคที่สุดที่ทำให้คนยิ่งอยากไปกันใหญ่ก็คือ
อันนี้สำคัญ
ทั้งหมดนี้เข้าชมฟรีค่ะ
ตรงเนี้ยแหละครับที่น่าสนใจ
ใช่ไหมคะ พอได้ยินว่าฟรีก็อดสงสัยไม่ได้เหมือนกันนะ ปกติสถานที่ที่ลงทุนเยอะขนาดนี้ อย่างน้อยจะน่าจะมีค่าบำรุงรักษาสักหน่อย การที่เขาเปิดให้เข้าฟรีแบบนี้ อะไรคือผลตอบแทนที่เขาคาดหวังคะ มันเป็นแค่เรื่องการสร้างภาพลักษณ์เฉยๆ หรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ซึ่งคำตอบมันซ่อนอยู่ในคำถามที่ใหญ่กว่านั้น นั่นก็คือ เขาทำทั้งหมดนี้ได้อย่างไร และนี่คือจุดที่จะพาเราเข้าไปสู่หัวใจของปาฏิหาริย์ที่ว่านี้กันแล้วครับ เอาละครับ มาถึงคำถามสำคัญว่า ความเย็นมหาศาลในอากาศนั้นมาจากไหน ถ้าเราคิดแบบทั่วไปก็คงนึกถึงเครื่องปรับอากาศขนาดยักษ์ที่ต้องกินไฟมหาศาล แต่ความจริงแล้ว ความเย็นทั้งหมดนี้มาจากพลังงานเหลือทิ้งครับ
พลังงานเหลือทิ้ง หมายความว่ายังไงคะ ปกติพลังงานเหลือทิ้งในอุตสาหกรรมหนัก มันน่าจะเป็นปัญหาที่ต้องหาทางกำจัดใช่ไม่ใช่หรอคะ อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขามองว่ามันเป็นโอกาสที่จะเอามาสร้างสวนดอกไม้ได้
ถูกต้องเลยครับ ปกติมันคือปัญหา แต่ที่นี่เขาเปลี่ยนมันเป็นโอกาสได้ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เคยใช้กระป๋องสเปรย์แล้วฉีดต่อเนื่องนานๆไหมครับ
เคยค่ะ ตัวกระป๋องมันจะเย็นเจี๊ยบเลย
นั่นแหละครับ หลักการเดียวกันเลย แต่ขยายสเกลให้ใหญ่ขึ้นเป็นพันๆเท่า PTT LNG เนี่ยนะครับเขาเป็นสถานีรับจ่ายก๊าซธรรมชาติเหลว หรือ LNG
ค่ะ
ซึ่งมันจะถูกขนส่งมาในสภาพที่เป็นของเหลวที่อุณหภูมิติดลบแบบติดลบ 160 องศาเซลเซียสเลยนะครับ
โห เย็นมาก
พอจะนำไปใช้งานก็ต้องผ่านกระบวนการเปลี่ยนสถานะให้กลับไปเป็นก๊าซหรือที่เรียกว่า regasification
อืม
ซึ่งตอนที่มันขยายตัวจากของเหลวเป็นก๊าซนี่แหละครับ มันจะดูดความร้อนจากรอบข้างมหาศาลเหมือนกระป๋องสเปรย์เลย จนเกิดเป็นความเย็นจัดปริมาณมหาศาล ปกติพลังงานความเย็นส่วนนี้อาจจะถูกปล่อยทิ้งลงทะเลไป แต่ที่นี่เขาจับมันมาใช้ประโยชน์แทน
โอ้โห พอมีตัวอย่างเปรียบเทียบแล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ เหมือนเขาไปเจอขุมทรัพย์ที่คนอื่นมองข้ามไป แล้วการทำแบบนี้มันมีความท้าทายทางเทคนิคเยอะไหมคะ
แน่นอนครับ โครงการนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะ จากข้อมูลที่เราเจอในบทความเก่าของ Nation Thailand เนี่ยเขาเริ่มทดลองกันมาตั้งแต่ปี 2011 แล้วนะครับ เป็นความร่วมมือกับหลายฝ่ายมาก ทั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เชี่ยวชาญเรื่องพืชเมืองหนาว
อืม
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ที่เก่งเรื่องวิศวกรรม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แล้วก็ที่น่าสนใจคือสถานทูตเนเธอร์แลนด์ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ มีสถานทูตเนเธอร์แลนด์เข้ามาเกี่ยวด้วยเหรอคะ นี่ไม่ใช่แค่โครงการภายในประเทศแล้วสิ ทำไมต้องเป็นเนเธอร์แลนด์คะ หรือเพราะว่าเป็นประเทศแห่งดอกทิวลิปเฉย
เป็นมากกว่านั้นครับ เนเธอร์แลนด์คือผู้นำของโลกด้านเทคโนโลยีการเกษตรในโรงเรือนควบคุมอุณหภูมิ หรือ Greenhouse Technology การที่เขามาร่วมมือด้วยก็คือการนำองค์ความรู้ระดับโลกเข้ามาช่วยเลย และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ เขาไม่ได้ใช้แค่ความเย็นเหลือทิ้งอย่างเดียว แต่ยังนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นผลพลอยได้ หรือ by-product จากโรงแยกก๊าซมาปล่อยในโรงเรือนเพื่อช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชด้วย
ๆ จริงเหรอคะ
ครับ ซึ่งผลการทดลองในตอนนั้นพบว่าพืชโตเร็วกว่าปกติถึง 12%
นี่มันสุดยอดไปเลยนะคะ คือไม่มีอะไรเสียเปล่าจริง ๆ จากความเย็นที่เคยจะทิ้งไปก็เอามาทำความเย็น จากคาร์บอนไดออกไซด์ที่ต้องจัดการ ก็เอามาเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากสิ่งที่เคยเป็นของเสียหรือต้นทุนในการกำจัด ให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่สร้างมูลค่าเพิ่มได้
ใช่เลยครับ ในวงการอุตสาหกรรมยั่งยืนเขาเรียกแนวคิดนี้ว่า Industrial Symbiosis หรือการพึ่งพากันในเชิงอุตสาหกรรม ที่ของเสียจากกระบวนการหนึ่ง กลายเป็นวัตถุดิบ หรือทรัพยากรที่สำคัญของอีกกระบวนการหนึ่งได้เลย ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่การประหยัดพลังงานนะครับ แต่มันคือโมเดลของนิคมอุตสาหกรรมแห่งอนาคตที่ยั่งยืนทั่วโลกกำลังมุ่งไป และโครงการนี้ก็คือหนึ่งในตัวอย่างที่จับต้องได้ และสวยงามที่สุด
พอเข้าใจแบบนี้แล้ว ไอ้ aha moment ที่นักท่องเที่ยวคนหนึ่งเขียนเล่าไว้ในรีวิวที่เจอ มันยิ่งทรงพลังขึ้นไปอีกเลยค่ะ เขาเล่าว่าตอนแรกก็สงสัยว่าแอร์จะเย็นขนาดนี้ ค่าไฟจะเดือนละกี่ล้าน พอเดินไปเจอคำอธิบายว่าความเย็นมาจาก LNG เขาก็ร้องอ๋อเลย มันคือการทำให้วิทยาศาสตร์และวิศวกรรมที่ซับซ้อนกลายเป็นประสบการณ์ที่ทุกคนเข้าถึงและตื่นตาตื่นใจได้ โห พอได้ยินแบบนี้แล้ว คิดว่าหลายคนคงอยากไปสัมผัส aha moment แบบนั้นด้วยตัวเองบ้างแล้วล่ะค่ะ ถ้าจะไปที่นั่นจริง ๆ ต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
คำแนะนำอันดับหนึ่งที่ทุกรีวิวพูดตรงกันเลยคือ เอาเสื้อกันหนาวไปด้วยครับ
<laughs>
เพราะข้างในมันเย็นจริง อุณหภูมิ 15-17 องศา แต่ข้างนอกอาจจะ 30 กว่าองศา ร่างกายอาจจะปรับตัวไม่ทัน
เข้าใจเลยค่ะ งั้นแผนที่จะใส่เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นไปเดินชิลๆคงต้องพับไปก่อน แล้วข้างในมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมคะ นอกจากสวนดอกไม้
มีค่อนข้างครบครันเลยครับสำหรับการไปใช้เวลาพักผ่อน มีร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนให้นั่งจิบกาแฟในบรรยากาศเย็นๆ
ดีเลยค่ะ
มีร้านไอศกรีมแคทีพลัสแล้วก็ร้านขนมญี่ปุ่นฮารุมิกิด้วย
แล้วตัวดอกทิวลิปที่เราเห็นสวยๆนี่เราซื้อกลับบ้านได้ไหมคะ หรือว่าเป็นของจัดแสดงเฉยๆเหมือนในพิพิธภัณฑ์
ซื้อได้ครับ เขามีโซนจำหน่ายดอกทิวลิปสดๆเลย
ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ราคาอยู่ที่ดอกละ 50 บาท ซึ่งในรีวิวจะเห็นเลยว่าหลายคนนิยมซื้อตั้งแต่ทางเข้าไปเลย เพื่อใช้เป็น prop ถ่ายรูปกับทุ่งดอกไม้ข้างใน
อ๋อ เป็นไอเดียที่ดีมากเลย
ใช่ครับทำให้รูปออกมาสวยขึ้นไปอีก
แล้วนอกจากโซนเสียเงินพวกนี้มีส่วนอื่นๆอีกไหมคะ
มีครับ ด้านนอกของโดมจัดแสดงก็จะมีนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับที่มาที่ไปของโครงการ เกี่ยวกับเรื่องพลังงาน LNG ด้วย ถือว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ไปในตัว แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานครบถ้วนครับ ห้องน้ำสะอาด มีบริการรถเข็นวีลแชร์สำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ที่ต้องการด้วย
เดาได้เลยค่ะว่าวันเสาร์อาทิตย์คนต้องเยอะมากแน่
แน่นอนครับ รีวิวทุกเจ้าแนะนำตรงกันว่า ถ้าอยากได้รูปสวยๆ ไม่ติดคนเยอะ หรืออยากเดินชมแบบสบายๆ ให้ไปวันธรรมดาครับ เพราะวันหยุดสุดสัปดาห์กับวันหยุดยาวนี่ คนจะแน่นเป็นพิเศษเลย
แล้วเรื่องการเข้าชมล่ะคะ ที่เราคุยกันว่าฟรีสำหรับคนทั่วไป แต่ถ้าไปกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆล่ะคะ ต้องทำยังไง
ข้อมูลจากเว็บไซต์ของ PTT LNG เขาแบ่งไว้ชัดเจนดีครับ 1. ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปมากันเองไม่ถึง 10 คน อันนี้สามารถ walk in เข้าไปได้เลย ไม่ต้องจอง
ค่ะ
2. ถ้ามาเป็นกลุ่มใหญ่ เช่นหน่วยงานหรือสถาบันการศึกษา ตั้งแต่ 10 คนขึ้นไป กลุ่มนี้ต้องลงทะเบียนจองในระบบล่วงหน้าครับ เพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้บริหารจัดการได้
อืม
และกลุ่มสุดท้ายคือคณะทัวร์หรือบริษัททัวร์ที่มาในเชิงพาณิชย์ กลุ่มนี้ก็ต้องจองในระบบเหมือนกัน และจะมีค่าใช้จ่ายคนละ 100 บาท แต่ราคานี้จะได้รับดอกทิวลิป 1 ดอกเป็นของที่ระลึกกลับด้วยครับ
ก็ถือว่าแบ่งประเภทชัดเจนและสมเหตุสมผลดีนะคะ เป็นการอำนวยความสะดวกให้คนทั่วไป แต่ก็มีระบบจัดการสำหรับกรุ๊ปใหญ่ ๆ ด้วย เอาละค่ะ มาถึงข้อมูลสำคัญสำหรับคนที่ฟังแล้วอยากจะสตาร์ทรถไปตอนนี้เลย <laughs> สรุปเรื่องการเดินทางและเวลาเปิดปิดให้หน่อยค่ะ
ได้เลยครับ ที่ตั้งคือ Flora Exhibition Hall อยู่ในพื้นที่ของ PTT LNG ตำบลมาบตาพุดอำเภอเมืองระยองเลยครับ
ค่ะ
ค้นหาชื่อนี้ใน Google Maps เจอแน่นอน การเดินทางจากกรุงเทพก็ไม่ยาก ส่วนใหญ่จะใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์สาย 7 เป็นหลัก มีป้ายบอกทางเป็นระยะระยะครับ พอเข้าไปในพื้นที่ก็มีที่จอดรถสะดวกสบาย
แล้วเวลาทำงานล่ะคะ
เขาจะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ เวลา 9 โมงครึ่งถึง 16 โมงครึ่ง
9โมงครึ่งถึง4โมงครึ่ง
ใช่ครับ แต่ต้องไปถึงก่อน 16 นาฬิกา เพราะเขาจะปิดประตูทางเข้าตอน 4 โมงเย็น และจุดที่ต้องย้ำตัวโตๆเลยคือ ปิดทุกวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์
โอ้โห อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ใครที่วางแผนจะไปวันอาทิตย์นี่ต้องเปลี่ยนแผนเลย
ใช่ครับ และทางที่ดีที่สุดก่อนออกเดินทางทุกครั้ง ควรเข้าไปตรวจสอบข้อมูลล่าสุดจากเพจ Facebook ของเขาที่ชื่อว่า Miracle of Natural ก่อน เพราะบางทีอาจจะมีการปิดปรับปรุงชั่วคราว หรือมีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการได้ จะได้ไม่ไปเสียเที่ยวครับ
และย้ำอีกครั้งว่าสำหรับคนทั่วไปเข้าชมฟรีค่ะ
ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนะครับ Miracle of Natural แห่งนี้มันเป็นมากกว่าแค่สวนดอกไม้สวยๆ แต่มันคือศูนย์การเรียนรู้ที่มีชีวิตที่พิสูจน์ให้เห็นว่าเทคโนโลยีและนวัตกรรมจากภาคอุตสาหกรรม สามารถนำมาสร้างคุณค่าใหม่ที่ส่งผลดีต่อทั้งชุมชนและสิ่งแวดล้อมได้จริง ๆ มันคือการเปลี่ยนสิ่งที่เคยถูกมองว่าเป็นของเหลือทิ้ง ให้กลายเป็นของขวัญที่ทุกคนสามารถเข้าถึง และมีความสุขกับมันได้
เป็นบทสรุปที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ พอได้เจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังทั้งหมดแล้ว มันทำให้การมองภาพทุ่งทิวลิปที่ระยองมันเปลี่ยนไปเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่เป็นความฉลาด ความคิดสร้างสรรค์และวิสัยทัศน์ที่น่าทึ่งมากๆ ซึ่งมันก็ทำให้อดคิดต่อไปไม่ได้เลยว่า
คิดอะไรครับ
มันทำให้เรามองโรงงานอุตสาหกรรม หรือปล่องควัน หรือท่อส่งพลังงานต่างๆ รอบตัวเราเปลี่ยนไปเลยนะคะ จากเดิมที่อาจจะมองว่าเป็นแหล่งกำเนิดมลพิษ แต่เรื่องนี้ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามใหม่ว่า ในบรรดาพลังงานเหลือทิ้ง หรือผลพลอยได้ที่ถูกปล่อยออกมาทุกวัน มันอาจจะมีศักยภาพอะไรซ่อนอยู่อีกบ้าง มีปาฏิหาริย์อะไรอีกที่กำลังรอวันที่จะถูกค้นพบ และนำมาสร้างสรรค์ให้กลายเป็นเรื่องมหัศจรรย์แบบนี้ได้อีกในอนาคต